สวัสดีครับ ทุกท่านสามารถติดตามผลงานของพวกเราได้นะครับ เพียงง่ายๆ กด Subscribe ด้านบนนี้นะครับผม ปุ้ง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 
Please stop calling my phone.
สวัสดีครับ
นะฮะ
พบกับ Vape On รีวิวน้ำยา EP ที่ 35 แล้วนะ
สามห่อสามห่อ น้ำยาก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คิวว่างนะฮะถ้าใครอยากส่งมารีวิวนะครับ <laughs> รีบส่งมาเลยคิวว่างแล้ว
รู้สึกว่าล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายละ
นะครับ ล็อตสุดท้ายแล้วล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่มีละ ไม่มีให้วิวละ
ก็ไม่มีละไม่มีละก็ ดูจากผลตอบรับกันดูชมชอบชม YouTube แล้วก็ กูมีกำลังใจที่จะทำมากเลยนะครับก็ดูกัน300-400 คน
ก็ฝากแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะ ไปแชร์หน้าเพจของคุณก็ได้ นะครับผม
ครับ
หน้า เฟซส่วนตัว หรือ ในกลุ่ม ก็ได้ไม่ว่ายินดี
ถ้าคุณ กลุ่มของคุณนะ
ยินดี
ยินดียินดีไม่มีการ
นะครับผม
เก็บไม่มีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนี่
เพราะว่าอยากพูดอะไรนิดนึง คือ ทำด้วยใจนะครับผม สิ่งที่ได้มาอยากรับเป็นกำลังใจแค่นั้นเอง นะครับ ไม่มีอะไรมาก
ยอดนะ
จดนะ จดนะ
ไม่จดไม่จดไม่จด
<laughs> จำได้นะ
จำได้จำได้
นะ
โอเค
ทำด้วยใจนะครับผม อยากได้รับสิ่งตอบแทนก็คือกำลังใจเท่านั้นนะครับ
ครับผม
มาลองกันเลยวันนี้3ตัว3เจ้านะครับผม
ครับ
กลิ่น mango นะครับผม
น้ำยาของ
Vapor Club X
Vapor Club X นะครับ
นะครับผม หรือน้องแนน น้องเปรี้ยวพี่บิ๊ก
น้องแนนน้องเปรี้ยวพี่บิ๊ก3คนเอง
นั่นเอง ขวดละ 30 ml
ร้อย อันนี้บอกก่อนอันนี้เป็นขวด test
เทส
นะครับได้มาในงาน Vapevolution นะครับก็พอดีเอามารีวิวนะครับเพราะว่าน้ำยาหมดแล้วไม่มีรีวิวก็เลยหยิบตัวขวด
ก็เลยเอามารีวิวซะเลย ใช่
test มาให้รีวิวนะครับมาตัวมันขวดมันเล็กนะครับก็ขวดละ180 บาท
180 บาท 30 ml ตัวต้ม
แต่นี้น่าจะประมาณ20 ml ประมาณนี้นะครับก็ กิน Mango Party ก็น่าจะเป็นมะม่วง นะครับเดี๋ยวลองกันเลย มีนิกเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจช่างมัน โอเค ร้านพี่บิ๊กนะครับ Vapor Club X นะครับกลิ่น Mango Party เรื่องนี้ก่อน nic นุ่มนะครับไม่มีเหมือนไม่มี nic นะครับน่าจะไม่มีไม่รู้เหมือนกันแต่นุ่มมากดูดเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับ Mango Party นะครับ เรื่องกลิ่นก็ <coughs> เป็นมะม่วง ตอนนี้ผมดูดมันก็คงเป็นมะม่วงเพราะชื่อเป็นมะม่วงนะครับ ปลายมีกลิ่นเขียวนิดนึงนะครับแต่ ไม่ใช่เขียวแบบ เขาเรียกว่าไงวะไม่เหม็นเขียวเหมือนเคมีอ่ะ คือต้นมันเป็นมะม่วงใช่ไหมครับพอกลางออกจะออกปลายแล้วมันจะมีเขียวกลิ่นเขียวเข้ามาเหมือนมะม่วงมัน แล้วก็ปลายสุดแม่งเสือกมีอะไรหวานๆเข้ามาตบอีกมันแปลกดีนะครับก็ทำให้ กลิ่นเขียวตัวนี้มันไม่น่าเกลียดมันไม่ยังไงวะ มันไม่เหมือนมะม่วงบางเจ้าที่ดูดไม่ได้เลย นะมันมีกลิ่นเขียวกลิ่นเคมีนะกลิ่นเขียวมันบางทีมันจะเป็นเหมือนเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ตัวนี้ในราคา180 บาทก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ ราคาก็เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้กลิ่นนะครับ ก็ตัวนี้ ไม่มีอะไรจะพูดเพราะว่ามันเป็นกลิ่นผลไม้มันกลิ่นเดียวมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ดูแค่ว่าต้นอยู่กลางอยู่ปลายอยู่นะกลิ่นเขียวมีประมาณกลางๆปลายๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีปลายสุดมันมีอะไรไม่รู้หวานๆมาตบนะครับทำให้กลิ่นเขียวตัวนี้มันไม่โดดขึ้นมานะครับมันเหมือนถูกกดไว้นะครับก็อร่อยดีนะครับตัวนี้เอาไป4คะแนน นะครับสำหรับ Mango Party
กิน Mango Party นะครับผม <coughs> nic นะไม่กระแทกคอนะครับผมสูบลื่นไม่แน่นนะ เย็นระดับ2นะครับผม เย็นนะตัวนี้
เย็นเย็นเย็นลืมบอกว่าเย็น
กลิ่นมะม่วงให้คุณจินตนาการเหมือนมะม่วง ที่มันเกือบจะสุกแต่มันยังไม่สุกอ่ะ มันไม่ได้มะม่วงแบบหอมเหมือนมะม่วงน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้แบบสุกงอมแบบมันไม่ใช่
ไม่ใช่มะม่วงถุงงอม
มันไม่ใช่มะม่วงสุกงอม
เป็นมะม่วงที่เกือบจะสุกแล้ว
ใช่ เกือบจะสุกนะครับผมแล้วก็
ใกล้เคียงจะสุกยังมีความมันอยู่
ปอกเปลือกนะครับผมแต่ว่ามันยังปอกเปลือกไม่หมด
ติดเขียวติดเขียวหน่อย
ติดเขียวเท่านั้นนะจินตนาการเป็นแบบนั้นนะครับผม <coughs> แล้วก็สูบเข้าไปเนี่ยกลิ่นมะม่วงนะครับแล้วอย่างที่มินบอกคือแล้วก็มาเขียวกลางนะครับแล้วก็ตบด้วยความหวาน นะครับผมของ sweetener เนี่ย
ความหวานตัวเนี้ย
sweetener
sweetener โอเค
<laughs> ข้ามคลิปเลยสัตว์ <laughs> กูนึกออกข้ามคลิปเลย
sweetener ข้ามคลิปเลย sweetener
sweetener
ทำให้ตัวเขียวมัน drop ลง
ก็เลยอร่อยเว้ยเฮ้ยใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ให้4คะแนนเช่นเดียวกันครับ เป็น8คะแนนนะครับผม
ฮะ ต่อไป
หลังวังนะครับผมกลิ่นตูมตาม
ครับ
30 ml ราคา
น่าจะ ต้องบอกกับตัวนี้คุณอาทิตย์นาน้อยส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณด้วยส่งมานานแล้วเหมือนกันก็ทิ้งไว้ข้างหลังนี่ประมาณ2เดือนเป็นประมาณ2เดือนแล้วล่ะ ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ250
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใครสนใจก็ หาเพจของเขาเอาละกันระวัง
หลังวังแต่ว่ามึงก็ต้องมีบุญญาธิการนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นน้ำยาจอง
นะครับผม
นะครับถ้าจองไม่ได้ก็อดแดกไป
นะครับผม
นะ
นิก
เอ้ยไม่ รู้สึกว่าตอนนี้หลังวังจะทำขายอันนี้ละ มีคนรับมาขายแล้วนะครับนิกสอง
นิก2เย็นด้วยนะครับ
เย็นเจี๊ยบ
กติกก็ว่าเย็นด้วยนะ
ลองดูเลยตูมตามเย็นได้ไงวะตูมตามใช่เย็นเหรอหรือยังไง ตูมตามตูมตามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเลย
หลังวังนะครับผม กลิ่นตูมตามนิก2นะนิกไม่กระแทกคอนะครับผมสูบรื่นนะครับเย็นนะครับผมเย็นมาระดับหนึ่งนะชุ่มๆคอนะครับผม กลิ่น แปะไว้ข้างหลังว่าตูมตาม <coughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นขนมตูมตาม
ข้าวโพดแท่งอบกรอบตูมตาม
ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับแต่ได้ลอง <coughs> เทแล้ว
เออ
ได้กลิ่นนะครับผม
ได้กลิ่นตูมตามปะ
ไม่ได้กลิ่นตูมตาม
แล้วได้กลิ่นยังไง
ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้มันตูมตามไปเลย
ตูมตาม
คือผมบอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นอะไรอ่ะ มันมีวานิลา แต่มันไม่ได้ ผมไม่เข้าใจความหมายของคำว่าตูมตามอันเนี้ย
มันควรจะต้องเป็นข้าวโพดแท่งอบกรอบ
หรือไม่ใช่ หรือจะแค่แบบว่า
ชื่อกลิ่นว่าตูมตาม อะไรเงี้ยเหรอ
สูบเข้าไปแล้วตูมตามอ่ะ
ตูมตูมอะไรเงี้ยเหรออ๋อเราไม่เข้าใจความหมายของมัน
ใช่
แต่กูเข้าใจว่าเป็นข้าวโพดอบกรอบ
แต่ <laughs> ตอนที่ได้ที่อ่านเลยที่ได้รับมาแค่เข้าใจแบบนั้น
อืม อืม แหมพอๆกับมะพร้าวเลย
มันคือ มันได้กลิ่นของหัวกลิ่นนั่นแหละครับหลายๆอย่างแต่มันไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ แต่ถามว่าอร่อยไหมถามว่าดูได้ไหมดูได้นะครับถามว่าอร่อยไหม คือไม่รู้ว่ามันเป็นคือกลิ่นอะไรเราก็เลยรู้สึกว่ามันดูดอะไรวะดูดอะไรอยู่เข้าใจปะ3คะแนนครับสำหรับตัวนี้
คิดนานไป หลังวังนะครับ กลิ่น จุ่มจาง The Boom ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ นิก เหมือนไม่มีนะผมคิดว่าน่าจะไม่มี นิกสองแต่ติ๊กว่านิกสองแต่ผมดูแล้วมันไม่เหมือนไม่มีเลยมันนุ่มมากนิ่มมากนะครับ เรื่องกลิ่นนี่เมื่อกี้นั่งตอนที่ตัดไปนี่นั่งคุยกัน นานมากว่ามันคือกลิ่นเหี้ยอะไรวะ คือ จะบอกว่า มันมีกลิ่นนม มันก็มีนะครับแต่มันเบาแบบว่า คือถ้าคุณไม่เปลี่ยนสำลีอ่ะคุณเอาตัวนี้มาดูดต่อจากกลิ่นอื่นอ่ะคุณจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เข้าใจใช่ไหมเข้าใจความหมายฮะคือถ้าคุณอยากดูดกลิ่นเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนสำลีใหม่ๆฉ่ำๆเลยแล้วก็อัดไอ้เหี้ยนี้เข้าไปเนี่ยเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนสำลีเนี่ย มันมีกลิ่นนมอ่อนมากข้าวโพดก็มีแต่อ่อนแบบ อ่อนเหมือนคือจะพูดว่าไม่มีก็ได้อ่ะ จะพูดว่าไม่รู้สึกก็ได้ นะครับมันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแต่คือมันมีกลิ่นหัวกลิ่นแหละ
ไอสัตว์เกรียนมาเลยเหี้ย
มีหัวกลิ่น มีหัวกลิ่นแหละนะครับแต่ว่า มันไม่รู้ว่ามันคืออะไร และดันเย็นด้วยเนี่ยสิ คือถ้ามันบอกว่าเป็นตูมถ้าบอกว่าเป็นตูมตาม ข้าวโพดแท่งอบกรอบนะแล้วเอาไปแช่เย็นโดยปกติก็ไม่น่าจะเย็นนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ของพ่อค้าครับพ่อค้าเป็นคนทำ ก็ตัวนี้3คะแนนเหมือนกันครับ
เป็น6คะแนน
ดูดได้นะดูดได้แต่ว่าแค่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นเอง ยังงงๆอยู่นะครับผม
นะครับผม <coughs> ตัวที่3น้ำยาคุย
โอโล
อะไรโอโลนึกว่ามันให้คุยแบบนี้ นะครับผมกินยาคูนะครับผมตัวนี้ไม่มีนิกนะ
เรื่องนี้ได้
เลือกนิกได้นะครับผม30 ml ราคา160 บาท
160 บาท กินยาคู ยาคูนะครับยาคูเพื่อคนที่คุณรักอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยก็ขวดยาวปีบง่ายนะครับ โอโลนะครับโอโลอีจุยก็ <coughs> นิโคติน นิโคตินอันนี้ข้ามไปนะครับเพราะว่าเอ้ยนี่มันติ๊กมาว่ามีนี่เนี่ยติ๊กขีด3มาเนี่ย น่าจะมีนิกแหละตัวนี้นะครับแต่จากการที่สูบเข้าไปนะครับไม่รู้สึกถึงนิโคตินนะครับเหมือนไม่มี เหมือนมันนุ่มมากนุ่มมากเลยนะครับนุ่มไม่กระแทกคอรู้สึกเหมือน ไม่มีนะครับไม่มีนิโคตินนะครับโอเค เรื่องกลิ่น ยาคู ถ้าเอาตรงๆก็คือยังไม่ได้ให้กลิ่นสัมผัสของยาคูเท่าไหร่ นะครับมันออกเป็นนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวเนี่ยใช่ละ มันคือนมเปรี้ยวนะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่ยาคูนะครับ เพราะว่าแล้วก็กลิ่นปลายๆมันมีเหมือนมีกลิ่นอะไรเย็นๆออกมาด้วย นะครับแต่โดยรวมถือว่าอร่อยนะก็คือเป็นกลิ่นนมเปรี้ยวนี่แหละกลิ่นนมเปรี้ยวนี่แหละนะครับแต่ยังไม่ ถ้าพูดว่ายาคูเนี่ยยังไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเอานมเปรี้ยวเนี่ยใช่นะครับเป็นกลิ่นนมเปรี้ยวหอมดี นะฮะ ก็พัฒนาอีกนะครับคิดว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน1ใช่ไหม เวอร์ชัน1นะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะมีเวอร์ชัน2มาแล้วผมก็ยังไม่ได้ลองเวอร์ชัน2นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นนมเปรี้ยวนี่แหละแต่ยังผมว่ายังไม่แตะยาคูเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมอร่อยนะครับเอาไป4คะแนน นะครับ
น้ำยาโอโล นะครับผมกลิ่นยาคู
เพื่อคนที่คุณรัก
อย่างที่มินบอกยังไม่แตะยาคูนะครับแต่ให้ความรู้สึกว่าเป็นนมเปรี้ยว นะครับผม อาจจะเป็นบิทเก้น ดัชมิลอะไรก็ว่าไปแต่ยังไม่ยาคูนะ
ทำไมอยากรู้ว่าทำไมพ่อค้ามึงไม่ทำกลิ่นนมเปรี้ยวรสผลไม้มั้งวะไอ้ห่าทำแต่นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวมันเนี่ย
ก็ ตัวนี้นะครับ nic สูบลื่นไม่กระแทกคอนะครับผม เย็นนะ ตัวนี้เย็นนะครับ แล้วก็หวาน นะฮะ
เออหวานหวานหวาน
หวานหวานด้วยนะครับผม
หวานด้วย
ก็ คิดว่าพัฒนา นะเป็นแบรนด์น้องใหม่ นะเขาแล้วก็ผมคิดว่าพัฒนาไปได้อีก
ไปได้อีกไปได้อีกครั้งนี้ก็จะออกมาครั้งแรกก็ถือว่าดีนะถือว่าใช้ได้
ไกล นะ นะครับผมตัวนี้ผมให้3คะแนนนะครับผม เป็น7คะแนน Mango Party นะครับผม30 ml ราคา180 บาท นิกไม่ทราบนะครับผม
ไม่ใช่ขวดนี้นะนี่ขวด
อันนี้ขวด test
เทสเตอร์
นะครับผม ก็ใครสนใจก็ไปที่กลุ่ม Vapor Club X นะครับผมของ น้องแนนน้องเปรี้ยวหรือพี่บิ๊กได้นะครับผม 30 ml ตัวนี้ให้กลิ่นมะม่วงนะครับผมแต่แอบติดเขียวนิดนึงนะครับผม ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนมะม่วงสุกนะเป็นมะม่วงแบบหามๆนะเหลืองๆเกือบจะสุกแล้วนะครับผมแต่ให้
อ่า
ปอกเปลือกยังไม่หมดสักทีทีเดียวนะ คะแนนจะออกมาเป็น8คะแนนนะครับผมตัวนี้เย็นด้วยนะ
ครับ เย็นเย็นเย็น
หลังวังกลิ่นตูมตามนิก2นะครับผม
ครับ
ตัวนี้ นิกสูบลื่นไม่กระแทกคอ โฆษณาว่ากลิ่นตูมตามแต่สูบเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ กลิ่นตูมตามที่เราเข้าใจ
<coughs> อาจจะเป็นตูมตามบูมอะไรอย่างงี้เปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจนะในความหมายของตูมตามของเขานะครับ
อ่า
ก็ถามว่า <coughs> สูบได้ไหมมีรสมีกลิ่นไหมมีนะครับแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร
มีครับแต่อ่อนมาก แต่มาผมอ่อนมากอ่อนแบบ
นะ
อ่อนเลยอ่ะอ่อนมากๆกิน
นิก ก็อย่างที่บอกไม่กระแทกคอสูบลื่นนะครับผมคะแนนจะมาเป็น6คะแนน
ครับ ครับ ต่อไปโอโล
โอโลกลิ่นยาคู 30 ml
นะครับ 180 บาทเอ้ย 160ไม่ใช่เหรอ
180 บาท 160 นิก 3 <coughs> ตัวนี้เย็นนะครับเย็นอันดับ1 หวานนะครับยัง
เออ 160โอ้ย ครับ ครับ
ให้รสชาติยังไม่ถึงยาคูนะครับผมแต่ให้ความรู้สึกเป็นนมเปรี้ยว
อ่า
นะ อาจจะเป็นนมเปรี้ยวอะไรสักชนิดหนึ่งบนโลกใบนี้แหละ
อ่า
นะแต่ยังไม่เฉียดยาคูสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
พัฒนาต่อไปอีกนะครับสำหรับน้ำยาน้องใหม่ตาโอโล
อ่า
นะคะแนนจะเป็น7คะแนน
ครับผม
ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ก็จบไปแล้ว ครับแล้วก็น้ำยาหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วใครอยากจะส่งมาให้รีวิว เรียนเชิญได้เลยตอนนี้ได้เลยได้คิวเลยได้คิวเลย
ช่วงนี้ ได้คิวเลยมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้
EP 36มึงได้ออกเลยทันที
หมดคิวแล้ว
นะครับ หมดคิวแล้วหมดคิวแล้ว
หมดคิวแล้วจริงๆ
หมดคิวแล้วนะครับไม่ต้องรอนานละนะครับผมโอเค วันนี้แอดมิน
สุดหล่อสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Please stop calling my phone.